สวัสดีปีใหม่ 2026 ครับทุกคน แต่ดูเหมือนว่าที่ลอนดอนจะไม่มีงานฉลองนะครับ เพราะระเบิดลูกแรกของปีได้ลงกลางสแตมฟอร์ดบริดจ์เรียบร้อยแล้ว เชลซีตัดสินใจแยกทางกับเอนโซ มาเรสกาอย่างเป็นทางการ รับวันปีใหม่ 1 มกราคมนี้เลย นี่คือการสังเวยผลงานที่น่าผิดหวัง และเป็นอีกครั้งที่เก้าอี้ดนตรีของสิงห์บลูส์ทำงานเร็วเกินคาด วันนี้ยิงจนท้อจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังการปลดฟ้าผ่าครั้งนี้ ทำไมต้องเป็นวันนี้ เงินมหาศาลที่ละลายไปกับนักเตะทำไมไม่ช่วยอะไร และใครคือเหยื่อรายต่อไปของท็อดด์ โบลี่ ไปลุยกันครับ อ้างอิงจากรายงานล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโนระบุชัดเจนครับว่า บอร์ดบริหารเชลซีนำโดยท็อดด์ โบลี่ และเบดาดเอ็กบาลี หมดความอดทนกับผลงานของเอนโซ มาเรสกาแล้ว แม้ฤดูกาลนี้จะผ่านมาเพียงครึ่งทาง แต่ทรงบอลของเชลซี ภายใต้การคุมทีมของมาเรสกากลับไม่ตอบโจทย์ ทั้งที่สโมสรทุ่มเงินเสริมทัพไปมหาศาลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ทีมกลับยังวนเวียนอยู่กลางตาราง ซึ่งขัดกับเป้าหมายที่ต้องการกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ การประกาศแยกทางในวันปีใหม่แบบนี้ มันคือการส่งสัญญาณว่า ปีใหม่ต้องเริ่มใหม่ และพวกเขาไม่ต้องการเสียเวลาอีกแม้แต่วันเดียวในการกอบกู้ฤดูกาลนี้ครับ คำถามคือทำไมมาเรสกาถึงไปไม่รอด ทั้งที่ตอนมาจากเลสเตอร์เขาดูมีอนาคตมาก 1. แท็กติกที่ซับซ้อนเกินไป มาเรสกาพยายามยัดเยียดระบบเป๊ปสไตล์หรือ Inverted Fullback การครองบอลเยอะให้กับนักเตะเชลซีที่ยังจูนกันไม่ติดทำให้เกมรุกฝืดเคือง และเกมรับรั่วเมื่อโดนสวนกลับ 2. จัดการห้องแต่งตัวไม่ได้ ด้วยขนาดทีมที่ใหญ่มาก Squad Size นักเตะค่าตัวแพงหลายคนต้องนั่งสำรองทำให้เกิดความไม่พอใจในภายใน หรือ internal conflict ซึ่งเป็นระเบิดเวลาที่เชลซีแก้ไม่ตกมาหลายยุค 3. ความอดทนของเจ้าของทีม นี่คือปัจจัยสำคัญที่สุดครับ ยุคของท็อดด์ โบลี่ไม่เคยให้เวลาใครนานพอ พอตเตอร์โดนปลด โปเชติโนแยกทาง และตอนนี้คือมาเรสกา วัฏจักรนี้มันหมุนเร็วเกินไปจนทีมขาดเสถียรภาพ แล้วปัญหาที่แท้จริง โค้ชหรือเจ้าของ เราต้องคุยกันตรงๆครับว่า เปลี่ยนโค้ชไปกี่คนแล้ว ปัญหาอยู่ที่คนคุมข้างสนาม หรือคนจ่ายเงินบนอัฒจันทร์กันแน่ นโยบายการเซ็นสัญญานักเตะอายุน้อย สัญญายาว 8 ปี และการแทรกแซงการทำงานทำให้โค้ชทำงานยากมาก มาเรสกาอาจจะเป็นแพะรับบาปคนล่าสุด แต่ถ้าโครงสร้างบริหารยังเป็นแบบนี้ กุนซือคนต่อไปไม่ว่าจะเป็นเทวดามาจากไหน ก็อาจจะรอดยากครับ แล้วเป้าหมายต่อไป ข่าวลือตอนนี้เริ่มมีชื่อหลุดออกมาแล้วครับ บางสื่อมองไปที่กุนซือที่มีประสบการณ์สูงๆที่ว่างงานอยู่ หรืออาจจะเป็นการดึงโค้ชฟอร์มแรงจากบุนเดสลีกาหรือกัลชิโอกัน สิ่งที่เชลซีต้องการตอนนี้ไม่ใช่แค่โค้ชแท็กติกจ๋า แต่ต้องการผู้จัดการที่คุมอีโก้นักเตะระดับพันล้านได้ สรุปนะครับ การปลดมาเรสกาคือการยอมรับความล้มเหลวอีกครั้งของโปรเจกต์ท็อดด์ โบห์ลี เคลียร์เลคแคปิตอล ปีใหม่ 2026 เริ่มต้นด้วยความวุ่นวายของสิงห์บลูส์ แฟนเชลซีครับ คุณรู้สึกยังไง ดีใจที่ปลด หรือเบื่อหน่ายกับการเริ่มใหม่ซ้ำซาก คอมเมนต์ระบายกันได้เต็มที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวด่วนข่าวลึกแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องยิงจนท้อไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ครับ